โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร บทเรียนของการเล่นหุ้นตามสถานการณ์ นักลงทุนหรือคนเล่นหุ้นในตลาดหุ้นไทยส่วนใหญ่แล้ว ก็เป็นคนที่ลงทุนระยะสั้น และวิธีการที่ใช้ก็คือการเล่นหุ้นตามสถานการณ์ นั่นก็คือการซื้อขายหุ้นโดยอิงกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองที่เกิดขึ้น ซึ่งเหตุการณ์เหล่านั้นก็มักจะมีผลกระทบต่อหุ้นแต่ละตัวที่แตกต่างกันมากบ้าง น้อยบ้าง และอาจจะกระทบในด้านที่ดี เป็นคุณ หรือบางทีก็กระทบในด้านที่เป็นโทษ พวกเขาจะวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆ และลงมือปฏิบัติซื้ออย่างรวดเร็วเมื่อคิดว่าสถานการณ์เอื้ออำนวย ต่อหุ้นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ตัวใดตัวหนึ่ง และก็จะรีบขายทันทีเมื่อคิดว่าหุ้นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือตัวใดจะถูกกระทบหนัก ประเด็นในเรื่องก็คือพื้นฐานและราคาหุ้นของบริษัทเป็นตัวรอง เพราะเขาคิดว่ายังไงหุ้นก็ขึ้นถ้ามีข่าวดี และหุ้นจะต้องตกเป็น และหุ้นจะต้องราคาตกเมื่อมีข่าวร้าย เพราะฉะนั้นจึงต้องซื้อหรือขายก่อน ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะวิเคราะห์พื้นฐานให้เสียเวลาและทำให้ขาดทุนหรือพลาดโอกาสในการทำกำไรอย่างรวดเร็ว การระบาดของไวรัสโคโรนาในวิกฤตโควิด สิบเก้า นั้น เป็นสถานการณ์ที่แปลกประหลาดในแง่ที่ว่ามันทำให้เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจ ซึ่งทำให้บริษัทจดทะเบียนจำนวนมาก ที่เป็นธุรกิจเก่า สูญเสียธุรกิจไปมากอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน ธุรกิจการท่องเที่ยวเดินทางและบันเทิงที่มีการชุมนุมคนจำนวนมาก แทบจะต้องหยุดอย่างสิ้นเชิงในช่วงแรก และถึงวันนี้ก็ยังไม่ฟื้น อย่างไรก็ตาม โควิดกลับเป็นผลดีต่อธุรกิจใหม่ โดยเฉพาะดิจิตอลที่เติบโตขึ้นอย่างมหาศาลในเวลาอันสั้น ผลที่มีต่อตลาดหุ้นก็คือในช่วงแรกของวิกฤตนั้น ดัชนีตลาดหุ้นตกลงมาต่ำมากถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ภายในระยะเวลาอันสั้น ดัชนีตลาดหุ้นของประเทศที่มีการพัฒนาทางเทคโนโลยีสูงก็ปรับตัวขึ้น และสูงกว่าช่วงก่อนเกิดโควิด สิบเก้า ด้วยซ้ำ อานิสงส์จากการที่หุ้นดิจิตอลและหุ้นไฮเทคปรับตัวขึ้นมาสูงมากเป็นประวัติการณ์ กลายเป็นว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้เศรษฐกิจพัง แต่ตลาดหุ้นกลับดีขึ้น ในตลาดหุ้นไทยเองนั้น แม้ว่าเราจะไม่มีหุ้นดิจิตอลหรือเทคโนโลยีที่มีขนาดใหญ่อย่างมีนัยสำคัญ แต่ก็มีหุ้นที่ได้ประโยชน์จากเหตุการณ์โควิดอยู่บ้าง เช่นเดียวกับหุ้นบางกลุ่มหรือบางตัวที่ไม่ได้ถูกกระทบจากเหตุการณ์โควิดมากนัก หุ้นเหล่านี้ก็เช่น หุ้นที่เกี่ยวข้องกับถุงมือยางที่มีความต้องการใช้มากขึ้นทั่วโลกเพื่อป้องกันบุคลากรทางการแพทย์จากการติดเชื้อโควิด บริษัทประกันภัยที่ได้รับเบี้ยประกันเพิ่มจากคนที่ประกันโควิด บริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ส่งออกที่ได้รับคำสั่งซื้อมากขึ้นเพราะสินค้าไฮเทคมีความต้องการมากขึ้น เป็นต้น ดังนั้นหุ้นเหล่านั้นก็กลายเป็นหุ้นที่มีนักเล่นหุ้นที่เน้นการเก็งกำไรระยะสั้นเข้ามาซื้อและดันราคาให้วิ่งสูงขึ้นไปมาก คล้ายๆกับหุ้นไฮเทคของต่างประเทศ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากไม่ใช่เป็นหุ้นขนาดใหญ่ มันก็ไม่สามารถดันให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยสูงขึ้นไปเท่ากับช่วงก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้ หุ้นที่ถูกขายหนักมากที่สุด และราคาหุ้นตกลงไปมากที่สุดก็คือ หุ้นที่ถูกกระทบมากที่สุดจากโควิด สิบเก้า นั่นคือหุ้นที่เกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายการบินและโรงแรม ที่ธุรกิจแทบจะหยุดในช่วงแรก และก็ยังไม่ฟื้นจนถึงปัจจุบัน นอกจากนั้นก็คือหุ้นแบงก์ โดยเฉพาะขนาดใหญ่ที่อาจจะประสบกับหนี้เสียอย่างหนัก เนื่องจากลูกหนี้เงินกู้จำนวนมากกำลังประสบปัญหาทางการเงิน ว่าที่จริงแทบทุกธุรกิจที่อิงอยู่กับการใช้จ่ายของประชาชนทั่วไปต่างก็ประสบปัญหาแทบทั้งสิ้น เพราะเศรษฐกิจถดถอยลงไปมาก ดังนั้นนักลงทุนซึ่งเล่นหุ้นตามสถานการณ์ ต่างก็ขายหุ้นเหล่านั้นทิ้ง โดยไม่ได้คำนึงถึงพื้นฐานระยะยาวของกิจการว่าเมื่อเรื่องโควิด สิบเก้า จบลงแล้ว กิจการจะฟื้นตัวกลับมาได้มากน้อยแค่ไหน ผลก็คือหุ้นขนาดใหญ่เหล่านั้นกลับตกลงมามากในระดับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงก่อนวิกฤต ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อน เหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและกระทบกับโลก รวมถึงประเทศไทยก่อนหน้านั้นอย่างมีนัยสำคัญ นั่นก็คือการแถลงว่าวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของบริษัทยาไฟเซอร์ จากการทดลองได้ผลดีมาก และการที่นายโจไบเดนน่าจะชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะทำให้โลกสงบลงจากการทำสงครามการค้า ซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกดีขึ้น ดังนั้นการซื้อขายหุ้นตามสถานการณ์ครั้งใหญ่จึงเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้ก็เป็นตรงกันข้ามกับครั้งแรก นั่นก็คือหุ้นไฮเทคตกลงมาและหุ้นดั้งเดิมปรับตัวขึ้น คนที่เข้าไปซื้อหุ้นไฮเทคในช่วงที่ราคาขึ้นไปสูงมากขาดทุน และคนที่ซื้อหุ้นดั้งเดิมเช่นแบงก์ตอนราคาตกต่ำได้กำไร อย่างไรก็ตาม การปรับตัวครั้งนี้อาจจะเป็นระยะสั้น เหตุผลก็เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วหุ้นไฮเทคนั้นดีขึ้นจริง เนื่องจากโควิด เพียงแต่ราคาหุ้นอาจจะถูกเร่งมากเกินไปจากการเก็งกำไร ดังนั้นการปรับตัวลงครั้งนี้จึงอาจเป็นเรื่องชั่วคราว หลังจากนี้แล้วมันก็อาจจะกลับมาใหม่ ในตลาดหุ้นไทยนั้น หุ้นที่ได้ผลดีจากโควิด สิบเก้า และราคาหุ้นขึ้นไปสูงมากถูกเทขายอย่างหนัก เพราะคนคิดว่าผลดีหรือความต้องการสินค้าของบริษัทจะลดน้อยลงเมื่อโควิดสงบแล้ว ตรงกันข้าม หุ้นขนาดใหญ่ที่ราคาหุ้นตกลงมาหนักก่อนหน้านี้ปรับตัวดีขึ้นทั่วหน้า คนคิดว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นมากถ้าโควิดหายและการท่องเที่ยวกลับมา นอกจากนั้นเมื่อเศรษฐกิจโลกดีขึ้น เศรษฐกิจของไทยก็จะดีขึ้น เพราะไทยนั้นเป็นเศรษฐกิจที่อิงกับโลกมาก ผมคงไม่ต้องพูดว่าคนที่เจ็บตัวก็คือคนที่เข้าไปเล่นเก็งกำไร ในหุ้นที่วิ่งขึ้นไปแรงเพราะโควิด และถ้าเขายังไม่ขายเพราะคิดว่ายอดขายและกำไรของบริษัทยังดีขึ้นมาก ดังนั้นราคาหุ้นก็จะปรับตัวกลับขึ้นมาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ดัชนีหุ้นไทยกำลังปรับตัวขึ้นอย่างโดดเด่น ก็จะเป็นสิ่งที่อันตรายมาก เหตุผลก็เพราะว่า ในช่วงที่ราคาหุ้นขึ้นไปสูงนั้น มันขึ้นไปสูงตามสถานการณ์ แต่พื้นฐานของกิจการนั้น มันไม่ได้ดีพอที่จะรับกับมูลค่าหุ้นที่สูงขนาดนั้น ในความคิดของผมเองนั้น เวลาที่เกิดสถานการณ์รุนแรงหรือวิกฤตขึ้น สิ่งที่จะต้องวิเคราะห์หรือประเมินก็คือ นอกจากผลกระทบต่างๆที่ตามมาทั้งดีและร้ายต่อกิจการแต่ละแห่งแล้ว สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ มันจะกระทบแบบถาวรหรือชั่วคราวและนานแค่ไหน หรือพูดแบบสมัยใหม่ก็คือ กิจกรรมหรือพฤติกรรมอะไรจะกลายเป็น new normal คือเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปแล้วคนไม่กลับมาทำแบบเดิมอีก แต่จะทำแบบที่เคยทำตอนเกิดเหตุการณ์นั้น และกิจกรรมอะไรหรือพฤติกรรมอะไรที่คนจะเลิกทำและกลับมาทำเหมือนเดิมก่อน เหตุการณ์นั้นตัวอย่างก็อาจจะเป็น new normal ก็เช่น การทำงานหรือรับชมรายการบันเทิงต่างๆที่บ้านผ่านระบบการสื่อสารยุคใหม่ที่จะมีมากขึ้นมาก และสิ่งที่คนน่าจะกลับมาทำเหมือนเดิมเป็น old normal ก็จะอาจจะเป็นการท่องเที่ยวโดยเครื่องบินเมื่อโควิด สิบเก้า ผ่านไปแล้วเป็นต้น การประเมินเรื่องของช่วงเวลาของสถานการณ์ก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะในช่วงวิกฤตเวลาแห่งวิกฤตนั้น บริษัทหรือกิจการมักจะประสบกับปัญหาทางการเงิน ซึ่งบางครั้งอาจจะทำลายพื้นฐานของกิจการอย่างรุนแรง ความสามารถในการแข่งขันอาจจะเสียไปหรือตกต่ำลงเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ซึ่งในส่วนนี้นอกจากดูความรุนแรงที่ผลประกอบการถูกกระทบแล้ว เราควรต้องดูฐานะทางการเงิน โดยเฉพาะปริมาณหนี้สินต่อทุนของกิจการด้วย และในกรณีของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้น ดูเหมือนว่าประเด็นเรื่องของเวลาจะมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูง คือคาดเดาได้ยากว่าจะจบลงเมื่อไหร่ เมื่อนำทุกอย่างข้างต้นมาประกอบเข้าด้วยกันแล้ว ผมคิดว่าการลงทุนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้น เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก เมื่อเปรียบเทียบกับวิกฤตครั้งก่อนๆ ที่การแก้ปัญหาทั้งหลายนั้นค่อนข้างตรงไปตรงมา และทุกอย่างพอคาดการณ์ได้ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีของวิกฤตต้มยำกุ้ง ที่ภารกิจในการแก้ปัญหาชัดเจนว่าคือการปรับโครงสร้างหนี้ของกิจการขนาดใหญ่ทั้งหลาย หรือในกรณีวิกฤตซับไพรม์ปี สองพันแปด ที่ใช้การอัดฉีดสภาพคล่องเพื่อหลีกเลี่ยงการล้มละลายเป็นหลัก ดังนั้นในส่วนของผมเองจึงไม่ได้ทำอะไรมากนักในวิกฤตครั้งนี้ เหตุผลเพราะการฟื้นตัวของกิจการต่างๆยังไม่ชัดเจน และราคาหุ้นก็ไม่ได้ตกต่ำ หรืออยู่ในหรืออยู่ในระดับที่ต่ำเพียงพอที่จะเกิดความมั่นใจว่านี่เป็นโอกาสที่ดีพอที่จะลงทุนได้อย่างสบายใจหรือยัง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร